ก็สวัสดีครับ สวัสดีน้าๆนักตกปลาทุกท่านนะครับ ก็มาวันนี้นะ มาดูหมายคลอง คลองเนี้ย คลองที่เคยมาครับ มาลองซ้ำดูว่าจะมีตัวกัดอีกหรือเปล่า เป็นหมายที่คลองแบบน้ำแห้งนะ นี่น้ำมันเริ่มขึ้นแล้วฝนตกมาเมื่อคืน น้ำขึ้นมาหน่อยนึง วันนี้ก็มาลองตีดูนะว่าจะมีตัวหรือเปล่านะ ไปรับชมกันว่าจะได้ตัวหรือเปล่านะครับพาย น่ามีตัวนะครับลองดู ตัวเล็ก ครับ มีตัวว่ายตามเมื่อกี้ยังไม่กัดนะ เนี่ยมันขึ้นใบไม้มาเรายังไม่กัด กัดจนได้ไซส์โอเคอยู่ มันเป็นยังไงวะเนี่ย ไซส์งามอยู่ครับ นี่นะ กับปลาช่อนนะกัด หำม่วงนะครับกัดหำยาง มักเมียเขาสีม่วงนะตัวนี้หำมักเมียเขาสีม่วงนะครับ กับปลาช่อนไซส์เนี้ย สวยอยู่ไซส์โอเคเลยเลยอย่างเงี้ย แม่กัดอยู่สองหลายที่อยู่นะ น่าจะมีตัวอีกตัวนะผมว่านะเมื่อกี้เนี่ย ใช่มันนิดเดียวหรอก โอเคครับเดี๋ยวลองดูตัวต่อไปว่าจะมีอีกตัวหรือเปล่านะ ถ่ายรูปกันนะครับฝากด้วยนะปลาเหยื่อ หำยางมักเมียเขานะครับเป็นเหยื่อของนั่นหนึ่งฟิชชิ่งหำตุงนะ ตัวนี้เป็นมักเมียเขาหำม่วงครับม่วงหัวแดง เป็นเหยื่อขนาด 3.5 เซนนะ เหยื่อเล็กกว่าโอ้ my god นะครับฝากด้วยนะครับกับเหยื่อหำยางมักเมียเขานะ โอเค ถ่ายรูปกัน ดูกันต่อครับตรงนั้นที่เดิมเมื่อกี้ มันน่าจะมีอีกตัวหนึ่งนะ เพราะว่าที่มันตามมันไม่ใช่ มันเหมือนตัวกันนะ สายมันน้อยแล้วนะ ที่จะลำบากนิด โอ้ขึ้นไปกิ่งไม้ตรงนั้น ตายแล้วจะได้ตัวไหมล่ะอย่างเงี้ย ปลาก็ช่างอยู่นะอยู่ตรงนั้นอ่ะ หรือ มาหานี่แหละ เหมือนมีสองตัวไม่ใช่มีเมื่อกี้ตัวเดียว ตรงที่มันกัด โอ้ยขึ้นไปกิ่งไม้ไม้เดียวนะ นี่ไงนี่ไง ตรงนี้ตรงนี้ เห็นไหมเห็นไหมขยับตัวโชว์ นั่นไงจับปลาด้วย หมายแตก หมายแตกเรียบร้อยครับ โอเค วันนี้เหยียบนั่นจะนี่ไปเรื่อยเลยหมายแล้วก็มีปลาอยู่ด้วย โอเคครับ ตรงช่องนี้ได้ตัวเดียวนะ กับปลาช่อนสายสวยๆอยู่นะ แล้วก็นี่ปลาช่อนกับ ใบหมาก ก้านหมากนะ งามๆนะเนี่ย ก้านหมากไซส์สวย โอเคครับ มีก้านหมากไซส์สวยๆโอ้โหอุตส่าห์จ้องอยู่ตั้งนานเลยเกี่ยวก้านหมากนะ มันได้อย่างนี้สิ โอเคครับ เดี๋ยวไปชมคลิปต่อไปนะกับตรงนี้ได้ตัวเดียวนะ กับปลาช่อน ไซส์สวยๆอยู่ กับ ผลงานของเหยื่อยางมักเมียเขานะครับ ตัวนี้สีม่วงหัวแดงนะ โอเคครับรับชมตัวต่อไปกันกับหมายต่อกับต่อไปนะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับ